สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด หก กับ เก้า ก็ แปดศูนย์แปดหนึ่ง เด้ออย่าลืม แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า ห้าแปดสอง เก้าหกแปด ห้าแปดหก แปดเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้า นะ จับคู่ก็ ห้าหกหกห้า ห้าแปดแปดห้า หกเก้าเก้าหก ห้าเก้าเก้าห้า แปดเก้าเก้าแปด นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ สาม หนึ่ง กับ สี่ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า นะคะ ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สอง จับคู่ก็ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ อย่าบอกนะว่าลาวสามัคคีไปเข้าลาวพัฒนา สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็จับสี่ตัวไปซื้อก็ได้เด้อ สำหรับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ